ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเมื่อวานเมย์ได้ทำ flight มาดัลลัสหรือว่าเท็กซัสนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น flight ที่ยาวนานมากเวอร์ flight มาประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะ ก็เป็น flight ที่ค่อนข้างเหนื่อย cabin crew หรือลูกเรือมาเนี่ยเขาก็จะทำอยู่ไม่กี่อย่าง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกไปเที่ยวกันขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตัว flight เองเนี่ยมันยาวมากเนาะ แล้วก็เราอะไม่ได้มีค้าง 3-4 วัน เราค้างแค่ 24 ชั่วโมง ไม่มีเวลาไปทำอะไรมากขนาดนั้น ส่วนมากคนก็จะสั่งอาหารมา สั่งของจากอเมซอนมา ไปวอลมาร์ทไปซื้อ groceries อะไรเงี้ย มันจะประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วตัวดัลลัสเอง location ที่เราอยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ middle of nowhere มาก ๆ เลยนะคะ ตัวเมย์เอง อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ก็ยังไม่เคยออกไปเที่ยวส่วนมากก็จะออกไปกินอะไรแล้วกลับมานอนนะคะ เพราะว่ามันเป็น flight ที่ยาวนะก็อยากจะเก็บพลังไว้ ตอนนี้ที่ดัลลัสนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ2โมง45นะคะ ประมาณ3โมง15เนี่ยเมย์จะได้รับ wake up call นะคะ ก็คือ wake up call ก็เหมือนกับว่าเขาโทรมาปลุกเราอะเอออีกชั่วโมงหนึ่งรถจะมารับแล้วนะ ถ้าเขามี wake up call 3โมง10นับไปชั่วโมงหนึ่งก็คือ4โมง15เนี่ยรถก็จะมารับเรา แล้วปกติแล้วลูกเรือเนี่ยก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนที่รถมารับประมาณ 10 นาที ใครที่มีอะไรต้องจ่ายต้องชำระเขาก็จะมาเร็วกว่านั้นนิดนึง แล้วก็เขาก็จะมี briefing กัปตันเขาก็จะ brief ว่าเออ flight วันนี้จะเป็นยังไงกี่ชั่วโมง แล้วมันจะมี turbulence ไหมนะเขาก็จะ brief งานให้เราว่า flight วันนี้มันมีผู้โดยสารกี่คน information อะไรที่มันเป็นจะต้องแจกจ่ายเขาก็จะแจกจ่ายให้ลูกเรือทุกคนได้รู้กันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะต้องขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อนนะคะ ก่อนที่รถจะมารับนะคะ ตอนนี้เมย์ก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ใส่ยูนิฟอร์มเนาะ ก็ที่เห็นข้างหลังว่าของมันเยอะนะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถจะแบกของไปได้แค่ 30 กิโลเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเลย 31 32 มาเยอะๆเนี่ย ส่วนมากแล้วณตอนนี้นะคะ เราจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ เรา plan จะซื้อของเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆว่าโอเค มันจะไม่เกิน 30 นะ ของแค่ 30 กิโลนะคะ แล้วของของเราอยู่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็หลายกิโลแล้วนะคะ ของใช้ส่วนตัวของที่โรงแรมให้มาเนี่ยบางทีก็ใช้แล้วแพ้บ้างอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพกของตัวเองมาหมด แม้แต่น้ำนะคะ เมย์ก็พกมาเอง คนได้ยินไหมคะ นี่เป็น wake up call นะคะ เมื่อกี้นะคะก็เป็น wake up call นะคะ ทุกครั้ง คือทุกครั้งเนี่ยก่อน 1 ชั่วโมงที่ bus จะมารับเราเนี่ยจะมี wake up call นะคะ โทรมาปลุกเราเดี๋ยวเมย์ก็ต้องขอตัวไป prepare ก่อนนะคะ ที่จริงวันนี้เมย์มี assessment นะคะ ก็คือ assessment ก็เหมือนทุกๆ 3 เดือนเนี่ยเขาจะมีการสอบเกิดขึ้นนะคะสำหรับลูกเรือนะคะเขาก็จะหัวหน้าเนี่ยก็จะมาถามเราคำถามเกี่ยวกับ safety first aid แล้วก็ product service ก็เขาถามได้ทุกอย่างที่อยู่บนเครื่องนะคะ เราก็ต้อง study ไปดีๆนะคะ เขาจะถามเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอก terminology ที่ถูกต้องไปให้เขานะคะต้องตอบให้ตรงให้ถูกต้องอันนี้เหมือนเขาจะ observe เราละค่ะ เขาจะดูพฤติกรรมเราในการเสิร์ฟผู้โดยสารว่าเราใช้คำพูดที่ถูกต้องไหม เราพูดถูกไหม แล้วถ้าสมมติมีเหตุการณ์อะไรต่างๆ เกิดขึ้นบนเครื่องบินเนี่ย เราดีลได้ไหม อย่างเช่น flight เมื่อวานเนี่ย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับ flight เมย์นะคะ แต่มันเป็นเหตุการณ์เล็กๆนะคะ เขาก็จะดูว่าเราอะดีลได้ไหม อย่างเหตุการณ์แรกเนี่ยมีผู้โดยสารในโซนเมย์นะคะ intoxicated passenger นะคะ ก็คือเหมือนผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างจะดื่มไปเยอะจนเริ่มเมานะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือผู้โดยสารเนี่ยไม่พอใจกับอาหารที่เราเสิร์ฟไปนะคะ เหมือนเขาไม่พอใจในรสชาติของอาหารนะคะ เราก็มี Service Recovery นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่3เนี่ยผู้โดยสารในโซนเมย์เนี่ยป่วยไม่สบาย ก็เขาก็จะดูจากการที่เราเนี่ยดีลกับผู้โดยสารยังไง แล้วก็ แถมยังผู้โดยสารมี compliment เมย์นะคะเขาเขียนทรีมาให้เมย์ยาวมากๆ ซึ่งเมย์ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ผู้โดยสารเห็นว่าเราทำงานดีนะคะเขาก็จะดูจากหลาย ๆ อย่างว่าเราเนี่ยรู้จัก Product จริงไหมอย่างเช่นเขาจะถามเราเลยนะคะว่าไวน์ที่เราเสิร์ฟเนี่ยเป็นไวน์อะไรมาจากที่ไหนเหมาะกับอาหารประเภทไหน Product แต่ละอย่างเนี่ยมาจากประเทศไหนใช้สำหรับอะไรเหมาะกับอะไร เราไม่ใช่ว่าเราเสิร์ฟให้ผู้โดยสารอย่างเดียวแล้วมันจบอะเราควรจะบอกเขาได้ โอเค อาหารที่ you กินเนี่ยเหมาะกับ drink อันนี้ไหม you อยากจะ try ไหมหรือว่าเดือนนี้บริษัทฉันมีไวน์ใหม่นะ เธออยากจะลองไหมอะไรเงี้ยขาย Product ของบริษัทเราซึ่งขายในที่นี้คือเราทำให้ผู้โดยสารเขาแบบอยากลองอยากใช้ เพราะว่าเอาจริงผู้โดยสารจ่าย ticket มาแพงแล้วบางคนเขาไม่ทราบเขาไม่รู้ว่าบนเครื่องบินเนี่ยมีของประเภทนี้อยู่ด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมใช้มันให้คุ้มนะคะ กับตั๋วเครื่องบินที่เขาจ่ายมาแพง อันนี้ก็เป็นเหมือน assessment ที่จริงๆแล้วเราก็ทำกันอยู่ทุก flight นะคะ แต่ flight ที่มี assessment เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเยอะกว่าเดิมทำให้เขาเห็นนะคะ แล้วก็ เอาคะแนนมาให้ได้เยอะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง assessment ของเมย์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะต้องขอตัวไปอ่านหนังสือเพิ่มหน่อยนะคะ เผื่อวันนี้เขาจะถามอะไรเมย์เพิ่มนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย